วันนี้ก็ถือว่าควบคุมตัวเองได้ดีฮะทั้งในสนามแล้วก็การควบคุมสมาธิของตัวเองเนี่ยทำได้ค่อนข้างดี แต่ว่าก็ยังมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยที่ในสนามเราต้องปรับแก้ไขนะฮะก็เราจะพัฒนาตัวเองไปทีละรอบ จริงๆลูกในสนามตื้อมาผมเชื่อว่าตั้งแต่วันแรกแล้ว แต่ว่า ก็อาจจะมีลมบ้างในสนามที่ทำให้เราต้องเขาเรียกว่า ปรับเปลี่ยนกันไป เพราะว่าในการแต่ละคนก็ต้องมีวิธีการปรับเปลี่ยนในสนามนะฮะก็ผมเชื่อว่า สำหรับผมผมเชื่อว่าผมจะพยายามที่จะพัฒนารูปแบบเกมนะฮะในสนาม เพราะว่า แต่ละสนามเนี่ยลมความแรงไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น เราก็ต้องพยายามที่จะเรียนรู้กับสนามที่มันมีลมให้ได้มากที่สุดครับ
นะครับ
ก็เดี๋ยวน่าจะมีการดูเทปกับโค้ชนะฮะว่าเราจะวางแผนยังไงกับ คู่แข่งเราในพรุ่งนี้นะฮะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าพรุ่งนี้เขาจะเตรียมตัวมาอย่างดี แล้วก็ผมเองก็จะพยายามเตรียมตัวมาอย่างดี เพราะว่า ไหนๆเรามีโอกาสได้เล่นในบ้านได้เล่นกับ มีแฟนคลับเข้ามาเชียร์เราเพราะฉะนั้นผมจะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ จริงๆก็เล่นจริงๆในสนามเนี่ยเขาเล่นให้เต็มที่อะแต่ว่านอกสนามก็ต้องรีบ recovery ของตัวเองให้เร็ว เพราะว่า แมตช์แข่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ยาวนานนะเพราะฉะนั้น การ recovery ของตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญ
มากเลย
แล้วผมก็ขอบคุณแฟนๆนะฮะชาวไทยนะฮะที่มาส่งกำลังใจเชียร์ที่อาคารนิมิบุตรนะฮะรวมถึงแฟนๆที่ดูผ่านการถ่ายทอดสดนะฮะผมขอบคุณมากๆ แล้วก็พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าไม่ได้ไปไหน เชิญมารับชมที่สนามอาคารนิมิบุตรนะ